Surprise, motherfucker.
สวัสดีครับ ตอนนี้ก็อยู่กับผม Mr.PrameKungZa นี่ก็เล่นกับเกม Sky War เหมือนเดิมนะครับ ตอนนี้ก็เริ่มแล้ว โอเค พันหนึ่งพันสองพันสองสิครับน้องสาว อ๋อ ตึ๊บตึ๊บโอ้ยเหี้ย ใครโดนตีวะ เช็ดเด้มาถึงก็มีคนตีกันแล้ว เหี้ยจริง นี่ด่านใหม่เปล่าวะไม่เคยเล่น ว่าไงน้องสาว ว่าไงน้องสาว Ultimate Kill Ultimate Kill กระตุก เย่ Ultimate Kill Ultimate Kill Ultimate ต่อบล็อกแป๊บ เฮ้ย จะไปดีไหมเนี่ย วีชูดไป วีชูดไป ไปดีไหมวะ ไปดีไหมวะ เราจะมาเล่นกันทั้งหมดสองตาครับวันนี้ ชุดไปไหมเนี่ย ไปดีไหมเนี่ย ไม่ต้องมาถามแล้วมึงไปขนาดนี้ เช็ดแม่ของโคตรเยอะเลยไอสัตว์ ขอให้มีของนะเพื่อน มันอยู่ไหน ชนะแล้วเหรอ ชนะเฉยเลยเว้ย งงแป๊บ โอเค ตอนนี้ไม่นับประกันนะมันสั้นเกินไป นี่ก็ พูด อาจจะพูดเพราะหน่อยผมผมเป็นคนอยู่บ้านเลย พูดคำหยาบไม่ได้ ศูนย์ เร็วเร็วสิสัตว์ สิบ ตื้อตื้อตื้อเย่ แล้วก็มีกับเซลฟี่ เซลฟี่แป๊บ เย่ Ender Pearl ว้าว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 พ่อ ดีใจแป๊บ อุ้ยดีใจจุงเบยอะได้ของดีอะ ดีใจแป๊บอุ้ยผิดอัน เฮ้ยก็เลยกับเซลฟี่ ไปเลยน้องสาว บุบ ไม่คิดอะไรมากรีบไปอุ้ยเชี่ยอุ้ยเชี่ยอุ้ยอุ้ยเชี่ยเชี่ยเชี่ย เจ็ดแม่ เจ็บใจหนักนี่ เจ็ดแม่ อย่าลืมเซลฟี่ก่อนเล่นทุกครั้งนะครับ อู้ อู้ อย่าลืมเซลฟี่ย่อย่อ มึงเล่นเกมสักทีสิครับ สิบ ห้าเอาสี่ สาม สองหนึ่งศูนย์ The game begin Yeah Good game. No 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 กลับกลับกลับ no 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 not today not today no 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 not today no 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 เย็ดเด้ของดี No not today sir not today อุ้ยเหี้ย not today sir not today <laughs> ultimate อย่าไม่โดนสวัสดีครับ อ๋อตายแล้วเหรอ Yes เคฆ่าไปแล้วสวัสดีเพื่อน อย่าสงสาร เพื่อนทำอะไรอ่ะ อืม เพื่อนหลบ หลบไปดิจิตอลนะเพื่อน เพื่อนทำอะไรอ่ะเพื่อน ไอ้เพื่อนไม่ตายวะ เพื่อนโหดมาก เพื่อนเพื่อนไป อุ้ยเหี้ย ไอ้สัตว์ อีกตา ตาสุดท้าย มันหมดเร็วมาก คลิปนี้สั้นอย่างแรง อีกสองตาดีกว่า เดี๋ยวหลายคนบอกว่า พี่ทำเหี้ยอะไร คลิปสั้นมากเลย คุย อุ้ย ชิต ปับ สองกล่อง ในมือของข้ามีสองกล่อง อู้ มีดอกเห็ด เห็ด เห็ดฮูโน เห็ดฮูโนมาแล้ว วีอาร์โซ เอากลับไปเอ้ย เออ ถูกแล้ว ถูกแล้ว สี่ สี่ ห้า หก แปด เค ใส่ชุดแล้ว เค ลุย ของเราดีพอไหม ไม่ดี ดีไม่พอ สวัสดีเพื่อน เจ็ดแม่ damage เจ็ดจุดสองห้า เราไปฆ่ามันดีกว่านั้นแล้วว่า <laughs> เก๋าอะ อีไต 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 เรียบร้อยครับ อีไต หลังจากตอนนั้นเราก็อีไตเสร็จแล้ว อุ๊ย เชี่ยผิดอัน เออ เออ กดผิด ของกลับไป อันนี้อันที่เก้าเลย ใส่หมวก ใส่กางเกง โอเค เจเนอรี่ แป๊บ ต้องมีใคร ต้องไม่มีใครได้ อุ้ยเหี้ย What happened What happened จะเอาเนาะ จะเอา จะเอา เล่นผิดคนแล้วเนาะ เล่นผิดคนแล้ว เล่นผิดคนแล้ว Not today sir not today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  ดูเลือดสิครับ เสียใจด้วยเพื่อน ไม่ได้แอมกูหรอก ไม่ได้แอมกูหรอก ไม่ได้แอมกูหรอกบอกได้คำเดียว ไม่ได้แอมกูหรอกเย็ดเด้ลูกธนูโคตรเยอะเลยไอ้สัตว์ เย็ดเค เย็ดเค เอาของไปบ้างนี่ของกากากัน เย็ดแม่งเย็ดแม่งเย็ดแม่ให้มึงให้ของกูนะ กล่องเต็ม ผมคิดว่าผมไปตรงกลางดีกว่า เฮ้ยเฮ้ยธนูเต็ม เย็ดแม่ โอ้โอ้เช็ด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  เหลือกี่คนแล้วเนี่ย มีธนูเยอะมาก บอกตรงธนูเยอะสัตว์ ไม่รู้ไปทำเหี้ยอะไรแล้วธนูตอนนี้ เยอะมาก บอกตรงเยอะจุงเบย กล่องเต็มหมดทุกกล่องเลยว่ะ เรามี ที เอ็น ที ไหมเนี่ยขอ ที เอ็น ที หน่อย ผมคิดว่าผมจะระเบิดตรงกลางทิ้งซะ <laughs> กูมันช่วยอย่างนี้แหละ ไม่รู้เหรอ มาตั้งนานแล้วนะ ชิบหายละ ชิบหายละ Flint and steel เช็ดดีเช็ดดีมีของที่ดีกว่า รองเท้าเรียบร้อย จะมารีวิวการระเบิดกล่องกันนะฮะ อุ๊ยชนะเฉยเลย เอาชนะ งงแป๊บ Final Turn ไม่ค่อยได้คิวใครเลย รู้สึกว่าวันนี้ไม่ได้ไม่ค่อยหนุกเลยนะ มันเป็นเหตุผลหนึ่งที่ไม่อยาก cast ยาวเพราะกูขี้เกียจ render ไฟล์แล้วก็ขี้เกียจอัพคลิปอ่ะนะ แต่มีเพื่อนคนหนึ่งบอกว่ากูอยากติดต่อคลิปมึงอ่ะไอ้สัตว์รีบ cast ได้เปล่า บองต้องรักจุงเบย พ่อมึงตายอ่ะ อืมอืมโอเคโอเคโอเจจีจีเหลือเกิน บองต้องฟักจุงเบย อย่ามองเดี๋ยวมองตาเจ็บไหม รักเหนียวไก่กูโอ้ยเฮีย ชาวร็อกครับชาวร็อกครับกูไม่เคซื้อ ตีเพื่อน เพื่อนทำอะไรอะเพื่อนเพื่อนตายยังอะ อันไหนเพื่อนเพื่อน เพื่อนกลัวเพื่อน เพื่อนไปแล้วเพื่อนกลัวเอาเอาเอา มึงไปไกลๆกูทีที่กูเสียว โอเค ตอนนี้ก็ไม่มีใครสนใจผมแล้ว อุ๊ยอันแน่อันแน่ what are you doing what are you doing อือหือ what are you doing โอ้ย what are you doing อืมเสียวไหมน้อง อืม what are you doing อุ้ยอุ้ยลูกลูกธนูหมด เก็บธนูแป๊บอืมธนูหมดสิน้อง ธนูหมดสินะน้อง แป๊บ ยิวเลือดแป๊บ ทำอะไรอะน้องสาว ว่าไงจ๊ะ อือหือหลบได้ ยิงเพื่อนทำไมฮะ เก็บธนู อุ้ย อือหือเอาธนูมาให้หมด เอาธนูมา อุ้ยเฮียโดนยิงลุม ไอ้สัตว์ หมามู โอ้ยหมามูเหลือเกิน โอ้โห โอ้โห ยิงกันรอบทิศรอบทาง เอาไปกิน ทำอะไร เอา เอาฆ่าตัวตายทำไมวะ โอ้โห อุ้ย โดนเล่นแล้ว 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 เก็บธนู คนนั้น เล่นกูแล้ว มันเล่นกูแล้ว เล่นกูแล้ว มันเล่นกูแล้ว สวัสดีเพื่อน อันแน่ เพื่อนทำอะไรเพื่อน เพื่อนเอฟเราไม่มิดหรอกนะเพื่อน เพื่อนแขนเพื่อนโผล่เพื่อน เพื่อน หวัดดีเพื่อน เอ้าจีเมอุ้ยเฮียเฮียอุ้ย ตกใจหมด คุยเอ้ย สวัสดีเพื่อน อุ้ย อือหือ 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 ไม่ไหว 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 ตายแน่ ตายแน่ เพื่อนทำไรเพื่อน ทำไรเพื่อน นี่แน่ ไอ้กาก หลบแป๊บ ไอ้ไฟ อุ้ย ไอ้ไฟ ไอ้ไฟ thank you love you ไอ้ไฟเอ้ย โอ้ย ไอ้ไฟ สวัสดีเพื่อน แน่แน่ไม่กล้า ไม่กล้า บอสวาสัตฝั่งนู้นก็มีมึงต้องมาฆ่ากูด้วย ไอ้ควาย ถ้ากูมีธนูกูยิงมึงตายได้ ไอ้ไฟยิงโดนด้วยเว้ย มึงอย่าเข้ามา อย่าเข้ามานะ